สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Flexible Video Laryngoscope นะครับ รุ่น UQ-N หกสิบ นะครับ ตัวนี้ในเซตนะครับ ก็จะจัดมานะครับ มีในส่วนของตัว scope นะครับ หนึ่ง ชุดนะครับ มีในส่วนของจอนะครับ แอล ซี ดี หนึ่ง ชุดนะครับ มีตัวทดสอบการรั่วนะครับของตัว scope หนึ่ง ชุดนะครับ มีในส่วนของชุดชาร์จให้ หนึ่ง ชุดนะครับ เซต UQ-N หกสิบ นี้นะครับ เป็น Flexible Video Laryngo นะครับ ที่สามารถบันทึกภาพและวิดีโอได้ โดยมองผ่านจอ แอล ซี ดี นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะต่อเข้าไปในส่วนของอาในตัวด้ามนะครับเมื่อเราต่อเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการหมุนล็อกนะครับ หมุนล็อกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของ Flexible Video Laryngoscope ตัวนี้นะครับ การทำงานนะครับ ในส่วนของผ่านจอตัวนี้จะเป็น แอล ซี ดี ขนาด สามจุดห้า นิ้วครับ ก็จะสามารถปรับเงยได้นะครับ ปรับเอียงหมุนซ้ายขวาได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ในส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของตัว scope จะมีขนาด สามจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ มีความยาวการใช้งานช่วงการใช้งานอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของตัวไฟนะครับ จะเป็นส่วนของไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีระยะโฟกัสจากหน้าเลนส์ถึงวัตถุที่ส่องตั้งแต่ สาม มิลถึง ห้าสิบ มิลนะครับ ในส่วนนี้ก็จะ control โดยมีตัว handle นะครับ ซึ่งก็จะมีมาตรฐานกันน้ำนะครับ สามารถ control ได้ทุกมุมนะครับ ปรับปลายกล้องนะครับ ให้ขึ้นได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ปรับลง หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ ตัวนี้ และตัวหน่วยความจำของตัว เอ็น หกสิบ นี้นะครับ จะอยู่ที่ แปด กิกะไบต์นะครับ เราสามารถบันทึกภาพและวิดีโอและเรียกดูได้เลยในเครื่องนี้นะครับ การทำงานนะครับ ก็จะมีปุ่ม control อยู่ที่ด้านหลังจอนะครับ หก ปุ่ม ก็คือจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มในส่วนของเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ปุ่มของตัว freeze ภาพ และปุ่มของ Auto White Balance นะครับ ในส่วนนี้ เมื่อเราเปิดการทำงานที่ปุ่มซ้ายสุดแล้วนะครับ หน้าจอก็พร้อมที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับ เราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องมากกว่า สาม ชั่วโมงนะครับ โดย เมื่อเราจะบันทึกภาพนะครับ หรือวิดีโอก็แล้วแต่ จะมีปุ่มอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับ เรากดไปทีหนึ่งนะครับ หน้าจอก็จะโชว์ว่าบันทึกภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นกันกรณีเราต้องการบันทึกวิดีโอนะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ หน้าจอก็จะฟ้องสถานะว่าบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ จะขึ้นจุดสีแดงๆนะฮะ และก็ทำเวลาก็จะเดิน เพื่อทำการอัดไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ และเมื่อต้องการออกเราก็กดค้างไว้นะครับ เพื่อให้สถานะตัววิดีโอนี้หายไปนะครับ และเราสามารถเรียกดูได้นะครับ โดยเราเข้าไปที่ตัวเมนูนะครับ เลื่อนตัวแถบเมนูนะครับ เพื่อเราจะไปดูในส่วนของไฟล์ภาพนะครับ ไฟล์ภาพก็ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Image View Enter เข้าไป นี่คือจะเป็นไฟล์ภาพที่เราบันทึกไว้นะครับ หรือเราต้องการไปที่ไฟล์วิดีโอ แล้วก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ไฟล์วิดีโอ ไฟล์วิดีโอ play นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องจะทำการเล่นไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ หรือเราเมื่อต้องการออกเราก็กดตัวปุ่มนี้นะครับ เพื่อจะทำการออกจากเมนูนะครับ เข้าสู่หน้าจอแบบเรียลไทม์ครับ ตัวนี้จะเป็นระดับ Full เอช ดี นะครับ และนอกเหนือจากมองผ่านตัวจอตัวนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะมีพอร์ตนะครับสำหรับต่อเข้ากับส่วนของมอนิเตอร์ได้นะครับ โดยเมื่อเราทำการต่อเข้าพอร์ตตัวนี้แล้วนะครับ เครื่องก็จะโชว์ไปที่ตัวของจอทันทีนะครับอ่านะครับ เมื่อเราต่อเข้ามอนิเตอร์แล้วนะครับ ในส่วนของจอเนี่ยก็จะออกทันทีนะครับ สามารถดูผ่านจอมอนิเตอร์ได้เลยนะครับ ส่วนการบันทึกภาพหรือวิดีโอทำแบบเดียวกันนะครับ นี่คือ Flexible Video Laryngoscope รุ่น UQ-N หกสิบ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ